หลังจากที่คุยกับคุณลุงอยู่หน้าบ้าน ก็ได้เกิดลมพัดแรงได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนลอยมาตามลมคุณลุงได้บอกให้รีบเข้าบ้านก่อน มีอะไรเข้ามาคุยกันในบ้านคุณลุงทำท่าทางตกใจ ได้รีบวิ่งไปปิดประตูหน้าต่างพวกเราได้เข้ามาอยู่ในบ้านของลุงภายในบ้านของลุงนั้นคล้ายเป็นสำนักสงฆ์มีโต๊ะพระเครื่องมีดอกไม้บูชาเราได้นั่งพูดคุยกันฉันได้ถามลุงว่าบ้านหลังนั้นเคยมีประวัติไม่ดีหรือเปล่าว่าลุงได้เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนได้มีคนเขมรมาเช่าบ้านหลังนั้นอยู่อาศัยบ้านหลังนั้นทำคุณไสยมนต์ดำมีคนต่างพื้นที่เข้ามาทำคุณไสยกันเยอะ แต่เกิดเรื่องไม่มีดีขึ้น ลุงแกเล่าให้ฟังว่าหมอไสยดำคนนั้นได้ทำเกี่ยวกับพวกของต่ำพอทำไปมากๆคุณไสยที่ทำก็เข้าตัวเองวิญญาณทั้งหลายที่ถูกนำมาทำก็ไปไหนไม่ได้ได้แต่อยู่ในบ้านหลังนั้นผู้คนที่อยู่ที่นี้ก็พากันย้ายออกไปหมด ไม่มีใครกล้าอยู่ที่นี้ลุงได้เล่าอีกว่าก่อนที่พวกเองจะมาลุงได้ขับรถเข้าไปในตัวเมืองได้ผ่านบ้านหลังนั้นลุงได้เห็นผู้หญิงที่มากับเรา ตอนแรกยืนอยู่ที่บ้านหลังนั้นพอเสียงลุงพูดจะบอกประตูบ้าน ก็ค่อยๆเปิดออกกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพได้ลอยเข้ามาในบ้าน และมีเงาดำๆรูปร่างใหญ่ ยืนอยู่ที่ประตูบ้าน ขอขอบคุณเจ้าของกระทู้สมาชิกหมายเลข 2373432 กระทู้จากปี 2558